สวัสดีค่ะ เพจรับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop ค่ะ นี่เป็นกางเกงคาฮาร์ทนะคะ 30 ตัวตามออเดอร์ลูกค้าสั่งนะคะ เป็นงานแก้ทรงนะคะ ลูกค้าขางานสภาพดีนะคะ เป็นสินค้ามือสองนะคะ งานเปิดหัวนะคะ ออกจากกระสอบเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปที่เพจนะคะ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่ารับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop นะคะ หรือสามารถเข้าไปที่ IG นะคะ พิมพ์คำว่า 2toneshop นะคะ ลงท้ายด้วย P 3 ตัวค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ร้านของเรานะคะเป็นร้านรับคัดสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในโรงเกลือเลยค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ ถ้าสนใจตัวไหนก็สอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดู detail งานนะคะ สวยมากๆค่ะ สภาพดีทุกตัวนะคะ เราคะสีคะขนาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีงานแบบสียีนนะคะ สีกากี สีน้ำตาล สีดำ สีโทนน้ำตาลนะคะ สวยมากๆค่ะ ลูกค้า เอาไปขายได้ราคาแน่นอนนะคะ ร้านเรานะคะส่งของทุกวันนะคะ แล้วก็ค้าสินค้าทุกวันค่ะ อาจจะส่งตามคิวนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ เพจรับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ 2toneshop ค่ะ หรือ IG นะคะ พิมพ์คำว่า 2toneshop นะคะ ลงท้ายด้วย P 3 ตัวค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ